ดื้อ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 โอ้ที่ที่นี่มัน ที่ไหนกันแล้วฉันเป็นใครกันเฮ้ย
บ้า
นั่นใครน่ะ คุณเป็นใครคนเนี้ยอ๋อ นายหันหลังให้เราอย่างนี้หรืองั้นล่ะ เรียบร้อยแล้ววันนี้เราอยู่กับคุณเจมส์ซิคอนเนอร์นะครับแล้วก็ เฮ้ยแล้วเราอยู่กับเอ่อคุณคุณพลอยจากช่องอ่าบันนี่โอเคเดี๋ยววันนี้
ไปครับผมบอล ตัดไม้อยู่ครับไอพีโดไม้ผมไปอันหนึ่ง
เราก็ ทุกคนประชุมตรงนี้ก่อนทุกคนประชุมตรงนี้
เอ้ยเอาเอาไม้กูคืนมาเฮ้ย
ไม่อะไร ไม่อะไรทุกคนประชุมตรงนี้ก่อน
มันโดไม้ผมนะครับทุกคน
ทุกคนประชุมก่อน
ว่า คุณตัดไม้ต่อดีกว่า
ไอ้เหี้ยประชุมก่อนเอาประชุมก่อนเร็วโอเคครับวันนี้วันนี้ผม Tamanu kung นะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็มีเพื่อนมาเล่นเกม
เออดีวะ
Minecraft กันนะครับ Minecraft ก็คือเกมสร้างสรรค์เกมเด็กๆเล่นกันนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามี่
นี
คุณเจมส์ซิคอนเนอร์นะครับแล้วก็มีเพื่อนผมนะครับที่ชื่อว่าคุณพลอยจากช่องช่องอะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
เด็กๆเล่น ทำวันนี้ครับ
ช่องบัดดี้นะครับเป็นการสอน Photoshop ต่างๆนะครับก็สามารถไปติดตามคุณพลอยได้เลยครับผมแล้วพวกนายอยู่นี่กันหน่อยดิเฮ้ยแล้ววันนี้นะครับผม
เออ เออ
ไม้
ช่อง
ก็พวกเราก็บอกเลยว่าเราเล่นในโหมดใน hardcore นะครับตายแล้วตายเลยนะครับไม่มีการเกิดอะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นอย่างระมัดระวังและห้ามไม่ใครมาข้างหลังเราได้นะครับไปเราไปเริ่มตัดไม้กันดีกว่านะครับ <laughs> แรกๆก็ตัดไม้ไปนะครับทุกคนมันไม่มีอะไรมากการตัดไม้เริ่มต้นตัดไม้เหมือนชาวป่าเหมือนเรากลับไปเป็นชาวป่าอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ผมคิระยามาโตะปฏิบัติหน้าที่ครับผมไปเลยวู้
อุ้ย ตัดไม้
โหดจังวะเฮ้ยโอเคอย่างที่ผมทำบอกไปก่อนหน้านี้นะครับคือการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองครับเป็นชีวิตจิตใจของเรานะครับในการเอาชีวิตรอดนั่นเอง
เป็นความชั่วนะครับของมนุษย์นะครับผม
เนี่ยทำร้ายป่าอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็เกิดฝุ่น
โคตรเร็วเลย
อืม
พี เอ็ม เนี่ยแล้วฝุ่น พี เอ็ม มันก็เต็มกรุงเทพเนี่ยแล้วก็บ่นกันเนี่ยอะไรเนี่ยอึ่งเผาอ้อยเหม็นควัน
เออ
แล้วแบบมาถ่ายรูปเซลฟี่เซลฟี่บอกว่าเผาอ้อยแล้วนะ
เอา
ตายแล้ว
<laughs> ไอ้
โอเคจากนั้นเราตามโต๊ะครับมานะครับเราก็เป็นขวานต่อนะครับในการตัดไม้ได้เร็วขึ้นนั่นเอง
รีบไป เดี๋ยว พี่
ฮะ
นู่นเห็นอะไรไหม นู่น นี่
ทำไมนายไม่บอกนี่แน่
ผิดอะไร
เขาเจออะไรกันอ่ะทุกคน
มีกองทัพสองอัน
นี่โหมด hardcore แล้วเนี่ย
ตีกันตาย
โอ้ยท้องแข็งโอเคครับทุกคน
หมูเห็ดเป็ดไก่ไม่มีเลยเหรอ
เราจะ เราจะหาพื้นที่ก่อนไหมหรือว่าเราจะ
ควรหามากเลยครับ
ค้นหาพื้นที่ก่อนนะครับ
อย่าตั้งทำไมวะเฮ้ยบนภูเขาอะ
เอ้ามันเร็วไงครับผมไม่เรื่องมากครับผมผมเรื่องมากผม
บ้าวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเดินมาแม่งตกเขาตายก็นั่นแหละจบ
ผมไม่เรื่องมากผมตั้งเลย อ๋อเหรอ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีไม่มีกรงกรงไกอะไรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนพื้นที่ก่อนเนาะทุกคนครับมาที่โต๊ะครับครับปฏิบัติ
เจอชื่อผมนะ
แป๊บนึงขุดโขอยู่
โอเคพลอยมาแล้วครับเหลือเจมเจม come on man
จะเอาท็อตไหมเนี่ย
โอเคเอาอยู่
<laughs> งั้นรอ
เจมไปไหนได้นะพลอยเห็นเจมไหมครับ
เห็นเห็นเห็น
เมื่อกี้เหมือนผมเห็นชื่อ
ไม่เห็นหรอกก็ชิปอยู่
เมื่อกี้เหมือนผมเห็นชื่ออ๋อนี่ไงเจอละอุ้ยมันโคตรน่ากลัวเลยพลอย
ของ ไว้
เราจะเข้าไปได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เจอเหล็กทุกคนเจอเหล็ก
เฮ้ยมี มีเหล็กด้วย
แม่เจมมุบมิบอีกแล้วนะ
เอ้า
มุบมิบมุบมิบ
อะไรอ่ะเพิ่งเข้าถ้ำมายังไม่ได้เข้าแล้วบอกกูชิป
เฮ้ยเดี๋ยวเราตัดเดี๋ยวเราไอ้
ตายแล้ว
แล้วเดี๋ยวเหล็กค่อยเหล็กค่อยว่ากัน
นี่เหล็กก่อนเดี๋ยวเราไอ้นี่เหล็กก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งทุกคนอยู่กับที่ทุกคนจะไปไหนกัน เขาทำหมดแล้วเหรอเฮ้ยนี่นี่อะไรอ่ะอ๋อ
โอ้ยแล้ว
ข้างล่างไม่มีอะไรครับ
มันคืออะไร
ข้างล่างไม่มีอะไร
เจมตัดตัดตัดเหล็กตัดเหล็กให้หน่อยดิ ตัดเหล็ก
ตัดเหล็ก ขุด
ขุด ขุดเหล็กให้หน่อยนี่นี่นี่เจมเจมมาขุดเจมมาขุดเหล็กขุดเหล็กเร็วนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เร็วเข้าปฏิบัติ
สัตว์ เดี๋ยวกันไกล ให้ได้ไปเผาเอาสักครู่
ตรงนี้
เออเห็นรู้แล้วขุดดีอยู่
โอ้โหนี่ตอนนี้นะครับมันผมเล่นเกมในระบบคอมมิวนิสต์เลยนะครับผม
ตอนนี้เราเป็นพลทหารนะครับผมพลทหารคีระ
เพื่อนผมบ้าแล้วครับ
มันเหมาเจอ
ครับผม
มันเป็นมันเหมาเจอตุงอะตังค์ไม่ได้
โรเจอร์
นะครับผมเออ
โอเคเดี๋ยวทำทำทอสก่อนครับทำทอสก่อนเลยครับครับผม
เป็นอะไรกับทหารบอกว่าเฮ้ย
มีไม่แบ่งหรอก
ทำครับไม่ทำ
มีไม่แบ่งหรอก
นี่ไงนี่นี่เราเราเก็บ
ไม่แบ่งให้ด้วย
เอ้ย
เพชรเราเก็บ
ไอ้เหี้ยคนอ่านคลิปมึงทำเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเก็บเหล็กไว้ให้พวกนายเลยนะเว้ยเฮ้ยเร็วๆ
ใครก็เจอได้บอกว่า
<laughs>
เอาขุดซะดีมากโอเค เราได้เหล็กมาสามก้อนใช่ไหมดีมาก
ใช่ครับได้มาห้าก้อน
โอเคออกออกไปซะเราจะไปหา พื้นที่ใหม่กันทุกคน ทุกคนมาหน้าถ้ำปฏิบัติ
บ่อยๆจะมืดแล้วเนี่ย
เร็ว มาหน้าถ้ำเร็วเข้า
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะเอาไอพีกลับมาเป็นคนเดิมได้ไหมครับตอนนี้ แม่งเป็นยศใหญ่ บายศไปแล้วครับเพื่อน
โอ้ย ท้องกูแข็ง
แล้วท้องแล้วถ้าท้องอ่อนอ่ะ
ท้องอ่อนก็ ท้องอ่อนนี่ก็ยังไม่ยังไม่คลอดครับยังไม่คลอดต้องท้องแก่ก่อน
โอ้ยก็
ผมจะมอบมรดกอันนี้ไปให้พี่นะครับอืม
อะไรครับ
จะได้ทำประโยชน์
ไหนครับผม
ให้ไปแล้วไม่อยู่ในตัว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย
เฮ้ยหมาหมามา
เฮ้ยตัวอะไรอ๋อหมาอ๋อผม
อย่าอย่าตีมันอย่าตีมันอย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าตีอย่าตีอย่าตี
ผมลงมอดไว้ครับผมลงมอดไว้ ผมลงมอดเอ่อลงมอดอนิเมะไว้ครับ
มึงเห็นไปแล้วครับ
เห็นเป็นผู้หญิงอะดิ
นี่เป็นไง น่ารักจังน่ารักเลยอ่ะใครมีกระดูกไหม
อนิเมะมึงเป็นอย่างงี้เหรอวะ <laughs> อนิเมะมันนะคนดูนี่คืออนิเมะของมันนะครับ
อนิเมะหรือเปล่าอ๋อ
น้าแมนน้าแมนนี่ เฟอร์รี่ไปน้าแมน
Monster Girl เดี๋ยว
เอาเพื่อนมึงเห็นเป็นเฟอร์รี่เหรอ
เฟอร์รี่เหรอ
โอ้โหตายแล้ว
ใช่เราเห็นเป็นตัวการ์ตูนนะดิเฮ้ยเราพลอยไปไหนเฮ้ยไม่รอเจมเลย
น้าแมน
ไม่ครับผมมาเจอทวีปสร้างบ้านนะครับ
แป๊บนึงขุดเหล็กอยู่
อู้เราเจอพื้นที่กว้างใหญ่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราไม่ได้เจอป่าไม้แล้ว พวกเราไปไหนต่อครับ
ออกจากบ้านครับผม
พลอยจะไปไหนเฮ้ย แล้วเจมา นายทิ้งเพื่อนอย่างนั้นเลยเฮ้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวตามไปตามไปได้
ปฏิบัติ
ตามไปได้เดี๋ยวตามไปได้
ไปตามเพื่อนกลับมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปได้ขุดเหล็กให้อยู่เอง
<laughs>
เฮ้ยมึงรีบไปไหนวะไอ้เหี้ยมึงกลัวเกมดับหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
แล้วเจมรู้ได้ไงว่าเราจะไปไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวบอกพิกัดก่อนสิเดี๋ยวตาม
เออ
โอเคครับ
ไปเออ
เดี๋ยวผมบอกพิกัดเขาไปก็ได้ครับเราจะมืดแล้ว
ในโหมด hardcore นี้นะครับ กฎข้อแรกของพวกเราเลยคือห้ามตายเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากมากเฮ้ยนายฆ่า monster เกาทำไมนายฆ่าวัวทำไม ทำไมนายต้องทำอย่างนั้นด้วยอะพลอย
สิ่งที่ผมเห็นกับสิ่งที่เขาเห็นนี่คนละเรื่องกันนะครับ
ไม่
คืออะไรมึงจะมีอะไรกับวัวใช่ไหมพี่
อุ้ย <laughs> ใจเย็น ใจเย็น
โอเคเดี๋ยวนะมีคนมาแป๊บนึงเดี๋ยว
มีข้างล่าง และแล้วแม่งก็ตายตรงนั้นแหละคอยดูนะมันมืดละ
จริงเหรอตอนนี้เออผมคุมนะครับเกมนี้นะครับพีนะครับผมโอ้ว้าว
มา
แม่งบ้านะครับ
เอาแล้ว <laughs> มาแล้ว
ฉันได้ยินนะเว้ย
อันนี้สุดผมได้ ผมได้แบบ normal human มาคุมเลยนะครับไม่ใช่คนคอมมิวนิคอมมิวนิสต์ human นะครับไอ้เหี้ยแม่งคุมข้างหนาก็ไม่รู้
เอ้ยตอนนี้
เออ
พวกเราตอนนี้จะมืดแล้วพวกเรายังไม่ได้สร้างบ้านกันเลย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วตอนนี้ครับทุกคนเราจะต้องสร้างบ้านก่อนเดี๋ยวผมสร้างบ้านให้นะคุณพลอยเฮ้ยหลบดิเฮ้ยเดี๋ยวผมคราฟไม้ก่อนเพื่อทำพื้นที่ในการ สร้างบ้านนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเราจะโดน monster เล่นงานเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างบ้านให้มีคุณภาพและปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเคร่งครัด นะครับทุกคน
อ่ะจริงๆจุดประสงค์เกมนี้คือ
จริงๆนะครับผมจะบอกนะครับจุดเริ่มต้นของเกม
อย่าตาย
Minecraft นะครับไม่เคยมีทหารเกิดมาบนโลกนี้นะครับ
เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้มาแล้วอย่าละ
อุ้ย ระวังด้วย ร่วงนี่แค่ท่านผู้ชมเห็นแล้วเพราะว่าผีกัด
เมื่อกี้พลทหารพลอยจัดการไปแล้วครับ
มึงทำอะไรเฮ้ย
สร้างบ้านสร้างบ้านไง
อันนี้คือบ้านเหรอโห มองไกลๆจากดาวอังคารหนูคิดว่ากองขี้นะครับทุกคน
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวผมสร้างบ้านก่อน เพื่อความอยู่รอดเราต้องสร้างไว้ก่อนนะครับ เราไม่เอาความสวยงามเข้าใจไหมเดี๋ยวสร้างก่อนสร้างก่อนจังหวะนี้
น่ากลัวจังอ่ะ อุ้ย
เข้าใจไหมพลทหาร แล้วเจอไปไหนวะ เจอไปไหน
อยู่ในถ้ำเนี่ยออกมาได้
ผมได้บอกพิกัด
เอาเหรอ
ให้เจมส์แล้ว
ออกไม่ได้
นี่ไงหมอแต่ขุดถ้ำ
เรายังออกไม่ได้
ไม่มาด้วยกันล่ะพลทหารเฮ้ย โอเคปิดบ้านเลย
ไม่เป็นไรเราโซโล่ได้
ผมคิดว่าปกคลิปในคลิปนี้นะครับ thumbnail แม่งเป็นสีเขียวแน่นอนนะครับลายพรางเลย
เฮ้ย โซโวเลเวลลิง ทำไม ทำไมวะ ทำไมถึงเป็น
แม่งทหารเต็มหัวเลยนะครับทุกคน
<laughs> สร้างหลังคาบ้านเพื่อที่จะไม่ให้น้ำค้างนะครับมันตก <laughs> มา
ไอ้ยมึงหุบปากแล้วแดกกันทีดิเหี้ย
โอ้ย
ไม่กินนะสเต็กอะทำไว้แล้วนะ
โทษไหน อ๋อ thank you มาก
ก็อยู่ที่ตัวมึงเอาโธ
thank you มากพลทหาร่พลทหารพลอยมาก ดีมากเลย
เชื่อปวดเยี่ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ไม่ให้เยี่ยวนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้เยี่ยว
ปี
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ไม่งั้นคอมกูพังแน่
โอ้นะครับคุณบอยเราจะทำอะไรต่อดีครับใน ดินแดนนี้
นี้ผมได้ทำการก่อฟืนนะครับทำอาหารนะครับเอ้าหยิบทำไมนะของเจมส์
อันนี้เนื้อวัวใช่ไหมครับเนี่ยคุณพลอยครับ
เนื้อหมาครับเมื่อกี้
แล้วคุณพลอยนี่แพ้เนื้อวัวไหมครับ
ไม่แพ้ครับ
ทำไมคุณถึงไม่แพ้เนื้อวัวครับเนี่ย
ผมรักเนื้อวัวครับผม
คุณรักวัวงั้นเหรอฮะ แสดงว่าที่บ้านคุณนี่คงจะเป็นคนที่รีดนมวัวเก่งมากเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ไม่นะ ไม่เกี่ยวไม่ได้ทำงานด้านนี้ครับ
เอ่อคุณพลอยเนี่ยคุณชอบกินเนื้อวัวขนาดไหนกันครับ
มากๆอะระดับหนึ่งเลย
แล้วเวลาคุณไปกินเนื้อวัวเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเนื้อวัวเนี่ยมันวัวเนี่ยมันต้องตายทรมานขนาดไหนคุณทราบตรงนี้ไหมฮะ
อ๋อไม่ทราบครับ เอาจริงๆนะครับผมมึงมีชีวิตมาเป็นคอมมิวนิสต์ได้ตอนนี้ผมว่าก็ดีแค่ไหนแล้วครับ
เออคุณเคยดูแบบคุณเคยดูพัสโลไหมครับที่เออไปกินชาบูแล้วแล้วเออในแอนิเมชันเนี่ยเขาต้องฆ่าวัวอย่างทุกทรมานอย่าง อย่างเอ่อ อย่างหน้าหดสูแล้วก็หน้าหดหู่ครับคุณพลอยรู้ตรงนี้ไหมครับ
ไปนัดเดียวก็ร่วงแล้วครับตามจริงแล้ว
ไม่เจ๊จริงๆอร่อยนะเว้ยชอบ
เอออร่อยนะเว้ย
ใช่ใช่
มึงขานทำไมวะโคตรพลาดอ่ะเกิดมามีหนึ่งชีวิตไม่ยอมกินเนื้อนะครับดูดิ
ผมไม่ใช่ผมเป็นเอ่อที่บ้านผมเขานับถืออะไรสักอย่างแล้วไม่ให้ผมกินเนื้อผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงกินไม่ได้
เป็นอย่างนี้ เว้ยนับถืออย่างนี้เป็นเป็นวีแกนเลยไอ้เหี้ย
เป็นวีแกนวีแกนเหรอ
ครับพี่เป็นวีแกนเลยครับ
วีแกนแปลว่า
ผมแนะนำ วีกินกินกิน
<laughs> อะไรนะ
อะไรนะ
ขออีกรอบ
วีลีนะคือ
<laughs> ไปละกูไปละ
เฮ้ย เอ็นเลือดได้ไงเนี่ยอยาอยาเออเอ็นเฮีย
กูไปละเฮ้ย skeleton อ้าช่วยด้วยพลอย
อยาอยา
เอา
skeleton
โดนยิงอยาโดนยิงอยาโดนยิง
เอาโอ้ยตายแล้ว
นั่น skeleton มันมาหาผม
อยาโดนยิง
พลทหารจัดการมันเดี๋ยวนี้จัดการมัน ปกป้องเจ้านายของ
อะไรของมันวะเฮ้ย
ปกป้องเจ้านายของปกป้องเจ้านายของตัวเองซะ
ไหวปะเนี่ย
ปกป้องเดี๋ยวนี้
ไหนอะ ผมเป็นลูกน้องมันตอนไหนวะ
ปฏิบัติ
ขออนุญาตได้เป็นลูกน้องนะ กูไม่อยู่บ้านนะมึงอะ
ไปไปไหนพลอยจะไปไหน เฮ้ยพลอยซอมบี้บุกพลอยโอ้โห โจ้โจ้โจ้ เฮ้ย
เอ็ก วาย หนึ่งห้าห้าอุ้ยได้ไม่ไกล
อู้ นึกว่าผมจะตายซะแล้วซะอีกนะเนี่ยฮ่าให้ตายสิ
เออแป๊บนึงนะ
หืม นายดูแล
นี่นี่
อุ้ย
ไอ้ยลบลบผีเดี๋ยวโดน
โดนอะไรอะ
เดี๋ยวโดนมีดกู
นายปกป้องฉันเองเหรอ นี่นาย
มันจะช้าอย่างวะ
โคตรเท่เลยเพื่อน นายนี่เป็นพลทหารที่ดีจริงๆ
ไอ้ผีเดี๋ยวโดนไอ้ผีเดี๋ยวโดน
นายนี่มันโคตรพระเอก โคตรอนิเมะโรแมนต์นายนี่มันเท่จริงๆ
กูมึงจะตายก็ตายด้วยมือกูนั่นแหละ
ไอ้
เฮ้ยพังประตู
เฮ้ยผมต้องคาบดาบเดี๋ยวนี้ ผมต้องคาบดาบแล้วว่าแต่พลอยนายมีนายมีเหล็กให้ฉันไหมสักอันหนึ่งขอเหล็กสักอันได้ไหมเพื่อน
ไม่มียังไม่ได้เผาเลย
ไม่ใช่เหล็กเอ่อ
อุ้ยเจอแล้ว
หินหินไม่ใช่เหล็กหิน
ลบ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 
ขอขอหินสักอันนะเพื่อน
เห็นผมไหม
ไหน
ฮัลโหล
ยังอะ
อุ้ยฉันเห็น
เขา
ฉันเห็นนายแล้ว นายรีบลงมาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ไม่ลงอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนแหละ
เอาหินไป
โอเคขอหินสองอัน
มอง
ถูกต้อง
ก็ให้ไปแล้วไงสองอัน
<laughs> ถูกต้อง ไม่มีอะไรขอบคุณมาก โอเค
มึงดีดอะไรเนี่ยพี่โดนอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย creeper creeper กันเหรอนี่
เฮ้ยระวัง creeper เฮีย
ไอพี่
แน่นี่แน
ไอพี่ยา
่
เฮีย
อืมมันจะแค่ไหนกันเชียว creeper เนี่ยฮะ
โอ้ยเกือบแล้วถอยหลังถอยหลังถอยหลัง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 
พลอยอยู่หลังฉันฉันจะจัดการเอง นี่แน่ นี่แน่
ดูดูมันดูมันดูมัน
นี่แน่วู้
เฮียซอมบี้ถือขวานเฮีย
ซอมบี้ถือขวานอย่างนั้นเหรอ
อยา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 
มันจะสักแค่ไหนกันเชียว พลอยฆ่ามันดิ <coughs> ฉันจะตายแล้วพลอย
อยา
เจมส์อยู่ไหนวะ
เจมส์ครับอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างบนเห็นปะ
ลงมาเดี๋ยวนี้ปฏิบัติ
อ๋อเห็นแล้ว <laughs> ดูเจมส์ดิ
<laughs> ไหน อ๋อ
เจมส์แม่งกบตัว
สร้าง สร้างบ้านอยู่โอเค <coughs> เข้ามาที่บ้านก่อน
ชีวิตรอดคืนแรกเดือดจัด
ตอนนี้เรายังไม่มีเตียงทั้งนั้นนะครับเราก็จะนอนบ่ได้ นอนบ่ได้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 
ตีอะไรวะล่ะพี่
นอนบ่ได้นอนบ่ได้เรียบร้อย
พี่ตีอะไร
ตีซอมบี้
ทำไมซอมบี้ไม่ขึ้นวะ
คุณรู้ใช่ไหมครับว่าการขัง พลทหารไว้มัน ผิดอย่างมหันต์
เออเรื่องของมึงได้ปะ
<chuckles>
เสียงลงนี่
ผมมีดาบ
ผมผิดเจมมีดาบเลยครับ เฮ้ยใครยิงวะ เอ้ยเดี๋ยวนะพลอยนายบอกไม่มีไม่มีโล่และ นายบอกไม่มีเหล็กแต่มีโล่ ไอ้
พี่ครับไงครับครับ
ไอ้ เหลี่ยมจริงๆ
อุ้ย ผมมีข่าวดีจะบอกครับทุกคนผมเจอหมู่บ้านครับ
เย็ด
พลอยช่วยด้วยกูจะตาย ฉันจะตายแล้วพลอย
พี่รอ creeper
สวยมาก
พี่อยาไปหลบในบ้านเลยพี่แต่เกมจบไม่เอาแต่ไม่หนุก
โอเคเดี๋ยวฉันจะไปหลบที่บ้านนะ อุ้ยฉันเจอเอ่อ Enderman ด้วยทุกคน
อย่าไปมองหน้ามันขอร้องอย่าอย่าก่อนที่มันจะจบไม่สวย
เอ้ยแต่ Enderman น่ารักมากเลยอ่ะฉันอยากจะมองมันเหลือเกิน
อย่ามองอย่าอย่า
<laughs> โอเคฉันจะห้ามใจตัวเองเอาไว้
Enderman น่ารักอย่างมองนะครับ
<laughs> เจมส์เรามีเนื้ออยู่นะเรามีเนื้ออยู่
เดี๋ยวรอไปให้รอก่อน ได้ทุกคนเลยเนื้อ
เราว่าถ้านายเอาเนื้อไปแล้วก็นายจะต้องติดใจแน่นอน
นี่จะต้องดีใจแน่นอน
ติดใจเนื้อเหรอ
นะครับมันเก็บไว้ที่ตัวพีมันจะมีเค็มเค็มตัวเพื่อนหน่อยนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยตัวแล้วอ๋อตกใจ
ตู้อะไรเนี่ย
<laughs> ปล่อยซะ กันใครไม่รู้
เฮียได้ฟอร์จูน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะพลอยเจมส์ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
เออ
อย่าเดินมาอย่าเดิน
แมงมุมไง
เฮ้ยเจมส์
ตีดิ ตีมันดิ
ทำไมมันมันไม่ทำลายเราวะเฮ้ยโอ้ ตกใจ
นะครับ
Enderman อยู่ข้างๆเราเจมส์ถอยไปก่อน
เขาอยู่ไหน
เจมส์เข้าบ้านมาเจมส์เข้าบ้านมา
เดี๋ยวไปรออยู่ที่บ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
ดีมากเข้ามา <laughs> อ๋อ
หิวข้าวอ่ะ
อันนี้นี่เอาไปฉันให้นายอันหนึ่ง
กำลังกลับไปครับ
<laughs> แล้วเมื่อกี้หมีก็ไม่ให้
เออ
<laughs> มึง
มีไม่ให้เพื่อนวะ
นายไม่ขอ
เรา
รอรอเลยวะเฮ้ยโอ้โห
นายไม่ขอ
มัน เจมส์ก็บ่นหิวอยู่มึงก็ให้ไปสิ
อ๋อ เมื่อกี้กำลังเจอ Enderman
เราบอกเราหิวเราหิว
เมื่อกี้กำลังเจอซึกดักอยู่โทษที
มีมีอีกไหมมีอีกไหม
อ่าเรามีเนื้อซอมบี้เอาไปก่อน อืม
เดี๋ยวมองเดี๋ยวมองให้ดูเนี่ย
ไอ้จุ๊บ
Enderman อะไรเนี่ยเดี๋ยวมองให้ดูเดี๋ยวเราดูเราดูเราดู
ไหนไหนไหน
ไปไหนแล้ววะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่า Enderman หายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวผมกลับบ้านไป
พลทหารเจมส์เราเอาไงต่อดีครับ
ไม่เห็นหน้ากูอะ ไปไหนแล้วไอ้มืดอะแต่มันหายมืดไป
ไอ้มืดนะไอ
ไอ้มืด ไอ้มืดเล้ยนะเอาละนะ
โอ้มันหายไปแล้วว่ะโอ้จบแล้วไม่หนุกเลยโอ้
เฮ้ย
มาละมาละ
นักรบกลับมาแล้วนักรบพลอย
พระเจ้า
ไอ้พี่มีเนื้อกี่อัน
เนื้อฉันเหลือเนื้อแค่ซอมบี้น่ะ สองอันเองอะ
เจมส์เจมส์มา
เรากำลังหาพ่อเพิ่มอยู่เนี่ยโอ้ย thank you
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนปล่อยอาหาร
พอแล้ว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 
ปล่อยอาหารป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แปลกๆนะเนี่ยเฮ้ย โอเคเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะ
เอากล่องครับ
เดี๋ยวฉันจะไป
เฮ้ยกล่องขาวแล้วก็เตากูหายเฮีย
โดนซอมบี้ระเบิดไปนะเพื่อน
อี
ไอ้นี่มันที่
อีพูดไปไม่
อ๋อนี่คือหมูสินะ
โหเฮ้ย
หมูน่ารักมากเลย ฉันจะฆ่านายฉันไม่อยากฆ่าเธอเลยนะแต่ว่า
ฆ่าฆ่าฆ่าให้หมดเลยเอาไปกินอาหาร
ฉันจำเป็น ฉันจำเป็นที่ต้องกินเธอ ไม่งั้น
เอาแย่งเหนือด้วยเอา เอาไปเอาไปย่างด้วย
นายฆ่าหมูมันทำไมหมูทำอะไรผิด
ไปย่าง ไปครับผักน้อยนะเว้ยบอกก่อน
เออไปเหอะ โอเคตอนนี้
นี่นี่
เรากับเจมก็ผจญภัยกันอย่าง
บ้านนู้น
ดุเดือดเลือดพล่าน แล้วผมก็เอ้ยลงไปไหนเพื่อน
เอ้าขึ้นมาดิ
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นฮึบ
นี่อยู่บ้านตรงนี้นี่นี่นี่
เอ้ยว่าแต่พลทหารพลอยหายไปไหนวะ
ผมถึงหมู่บ้านเป็นชาติแล้วครับตอนนี้
รีบไปไหนเนี่ยเฮ้ยรอเพื่อนด้วยเฮ้ยเฮ้ยฉันเจอไก่
ใช่
เฮ้ยเจออะไรวะเนี่ย เหมือนมอดจะบักนะครับทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไร
เฮ้ยขโมยเตียงได้นะเพื่อมีใครอยากได้เตียง
ฮึบ โทษทีนะไก่น้อยฉันไม่อยากจะฆ่านายไอ้แจ้ แค่ตัวเดียวนะขอร้องไปละเอ้ยฉันเจอโกเลมอย่างนั้นเหรอหรือว่าแกะอ๋อแกะนี่เอง บางทีมอดมอดตัวละครนี่มันก็ดูยากเหมือนกันนะเนี่ยให้ตายชื่อ นี่โกเลม
เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับทุกคน
อย่างเท่เลยเฮ้ยตัวอะไรวะ <laughs> มอดปักทุกคนไม่เป็นไรก็เป็น เอ็น พี ซี นะครับอืม <coughs> ตอนนี้เจมส์อ่าอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เอ้า
กำลังพักแพ็กอยู่ครับ
เฮ้ยเอ็งมาไงเนี่ยเฮ้ยพลทหารพลอย เอ็งมาจากไหนกันวะ
เฮ้ยกูเป็นพลทหารได้แต่เมื่อไหร่วะเฮ้ย
<laughs> โอเคเราเจอเตียงครับเราเอาเตียงมานะครับขอโทษเลยนะ
โอ้ยจบแล้วครับความเป็นเพื่อนผมแม่งกลายเป็นทหารไปแล้วครับ
<laughs>
เฮ้ยเอาเตียงมาพอเป็นคนได้เตียงได้เตียงยัง
เราเป็นพลทหารที่ซื่อสัตย์ต่อกันใช่ไหมพลอย
เราได้แล้วได้ได้นานแล้ว
พี่พี่ได้เตียงยัง
เตียงงั้นเหรอ ทำไมฉันต้องเอาเตียงด้วยล่ะ
ยัง เอองั้นงั้นนี่พี่ก็ตายนะ
เออไม่หลับไม่นอนเหรอวะนี่ครับ ผมสังเกตมาพักหนึ่งแล้วแม่งดีดมาอย่างนี้ไม่หลับไม่นอนแน่เลยไม่เอาเตียงด้วย
คน กาแฟกาแฟช่วยคุณได้
เดี๋ยวเอาเพื่อนๆแล้วกันนะ
เออเจอแฟนทอมก็ลาก่อนแล้วกันนะ
เอาไปเอาไปนอน
โอ้ย คุณทำให้ผมตกใจนะครับเนี่ยคุณเจมส์เฮ้ย
ว้าวพระเจ้า
ในเมื่อคุณทำให้ผมตกใจ
อุ้ยเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ
คุณต้องหันตูดมาเดี๋ยวนี้เลย เกี่ยว
อืม
เกี่ยวอะไรวะ
เล่นตูดเลยนะครับผม
เจมส์เมื่อกี้เมื่อกี้เจมส์ว่าอะไรกัน
มันจะเล่นตูดกันแล้วอ่ะให้ตายเถอะพระเจ้า
เฮ้ยเจมส์ตัวอะไรอ่ะ
ตูดเหลี่ยมๆนะครับทุกคน
เฮ้ยดู อุ้ยนางเงือก
ตูดไหมครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่นางเงือกมันคือปลานั่นเองโอ้
ปานี
อันนี้ก็คือน้องวัวเอ๊ะน้องวัวนั้นกับน้องวัวนี่มันแตกต่างกันไงวะ ไอ้พลอยไปไหนอ๋อเจมส์อยู่นี่
ก็ไม่ต่างกัน จะวัวเหมือนกันอ่ะ
<coughs> ไม่ใช่เราเป็นมอดมอดอ่า
อ๋อ
อนิเมะไงเราเลยงง โอเคเดี๋ยวเดินทาง
พลอยเอ้ยพีพีพีลองไปสะกิดคนดูเว้ย
สกิดคน
เออพี่พี่ลองตีคนดิ
อ๋อลองสะกิดคนดู
สกิดคน
ใช่สะกิดคน ลองดูสะกิดสักคนหนึ่ง
สกิด เนี่ยสกิดอะไรเนี่ย
ซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
คลิกซ้าย
เออคลิกซ้าย
โกเลมก็อัดเราดิ
อืม
โอ้เหรอ
เด้ออะเด้อ
อืมแม่งฉลาดอีก
<laughs>
แหม
เอ๋
พลทหารเจจะเล่น
พี่
จะเล่นผมแล้ว
ไปดูเด็กโดดเตียง
ไหน
นี่ดูมันโดดเตียงนะเว้ย เห็นไหมปะ มันโดดเตียงได้
มอดเราบั๊กกันดิใช่ไหม
โอ้
มอดเป็นเวอร์ชันอ่าเวอร์ชันเก่านะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะไม่เห็นตัวละครบางตัว บางตัว ใครปิดทางออกฉันฮึ อย่ารับมาซะเลยดีไม่เช่นนั้นแล้วตูดของพวกแกจะทะลุเป็นไฟเจ็บไปไหน ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อ
สี่
ดื้อดื้อดื้อเฮ้ จะดีไปไหนครับ
มี
The fuck
เจม
ของครับ
สมัยวี
โดนซะ เป้าหมายวันนี้คือเราจะจบคลิปในคลิปคลิปเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไม่นอนไม่ทำอะไรทั้งนั้นเราจะบุกอย่างดุเดือดเลือดเพลิดรู้ไหมว่าเจมส์ที่
ถ้าเจอแล้วคลิปนี้จะจบ นี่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 
ที่นายฆ่าไปนะมันมันเป็นมันเป็นคนอะ มันเป็นมนุษย์อะ กินโชว์ด้วย เจมส์ครับอะไรจ๊ะ
ครับขวานครับเราดูนี่นะเราดูนี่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 นะครับ
นายจะตีมันทำไมอะทำไมต้องตีมันด้วย มันทำอะไรผิดอะ เจมลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะลงมาเดี๋ยวนี้เลยนายจะฆ่ามันไม่ได้
อย่าผลักเราอย่าทำเราลงนะไม่งั้น minecraft นี้จบนะ
<laughs> นายจะฆ่ามันทำไม
ค่อยๆค่อยๆพูดครับค่อยๆพูดครับคุณ Tamanu Kung ครับคุณต้องใจเย็นนะครับ
นายรู้ไหมว่า มัน มันต้อง มันต้องปกป้องหมู่บ้านนี้ถ้าไม่มีกฎ
โอ้โห อ้าว
ไม่หรอกเราไว้ทำไมถ้ามันเกิดใหม่ได้
อันนี้อันนี้เรื่องจริง
มันเกิดใหม่ได้
อันนี้เรื่องจริง
อะจริงเกิดใหม่ได้ในเรื่องจริงซีเรียสนั่นแหละ
อันนั้นมันเกิดยังไง
ก็ ถ้าคนในหมู่บ้านมีมันก็เกิดใหม่
อะไร
ใช่
อ่ะงั้นเราไปต่อ
เท่ากับเหล็กเท่ากับเท่ากับเหล็กอลิบิตไงล่ะ
เฮ้ย unbelievable ไปไป
กินโชว์เลย
ว่าแต่พลอยไปไหนเนี่ย
นู่น
เหมือนเราเล่นกันสองคนนะ
นู่น
บอกเลย เกมเนี่ย เขาอยากเขาอยากโชว์โหดไงเขาอยากโชว์โหดเขาแบบเขาไม่สนใจเราละแบบเขาอยากโชว์เดียวเขาอยากใส่เดียวครับ
เล่นที่เล่นที่นี่ก็พลอยละ
จริงครับจริงครับ อันนี้ไม่เถียงเลย
เขาแบบไม่เล่นโลละไม่เล่นตามโลละ แล้วจะเข้ามาทำไม
โอ้ผมไม่อยากเป็นตาห่านนะครับ
ตาหาร
ผมไม่ชอบราชการน่ะไม่เอา
เฮ้ย มาแล้ว
ไม่เอาราชการไม่เอา
พลทหาร
โอ้หนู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 
นายจะไปไหนเหรอฮะ
แล้วว่าเราควรย้ายถิ่นฐานให้ไวนะก็ที่มันจะมืด
เราแนะนำนะครับให้ข้ามฟากไปนะครับแนะนำแนะนำมากๆเลย
นั่นสิ ทำไมต้องข้ามฟากไปด้วยครับเนี่ยฮะ
ทุกคนควรขับเรือครับ ใช่
ครับเรือ
ขับเรือครับขับเรือ
ขับเรือ
เอาง่ายๆเมื่อกี้ผมวิ่งสำรวจแล้วเราไม่ควรอยู่ที่นี่ครับหมู่บ้านก็เล็กเกิน
ชุบ ว่าเลยนะ หมู่บ้านนี้ก็ดีออกทำไมเราจะต้อง
หมู่บ้านนี่เล็กเกินนะครับ
หนีจากหมู่บ้านนี้ด้วยทำไมกันนะ ทำไมอ่ะ
ครับเรือ
ไอพี่มึงทำเรือเหอะ
เออไปเร็ว
มึงทำเรือเหอะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับได้เปล่า
มึงนั่งกับเพื่อนก็ได้เนี่ยนั่งกับเจมส์ก็ได้เนี่ยเอา
อ๋อโอเคโอเค
เร็วเร็วเร็ว
เอาไป
เออนี่ ตามตามมาเจมส์
let's go win now
เห็นนั้นปะ
อันไหนไปเร็วจะมืดแล้ว
พระอาทิตย์กำลังจะตก
อาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว
ฉันรู้สึกว่าพวกเราควรจะย้ายถิ่นฐาน เอาง่ายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยเว้ย
ระยำเกินใช่ไหม
ใช่เพราะมันที่ราบมันน้อยมาก เออ
ตอนนี้เราก็มายังดินแดน
บูบู
ใหม่กันแล้วนะครับทุกคน เราทิ้งดินแดนเก่าไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
เราทิ้งบ้านเกิดของเราไปแล้ว เรา
เฮ้ยคอเป็นไรเฮ้ย
เอ้ยร้องไห้ไหมเฮ้ย
ตอนนี้บอกเลยครับว่าผมอยู่ข้างหลังเจมเนี่ยเจมไม่กลัวผมบ้างเหรอครับ
โอ้โหกูว่านั่นแหละตับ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 บนเรือ
เนี่ยถ้าเราจะทำเหมือนดีมอ่ะคือเราจะเปิดกล้องขับแล้วเราขับแล้วก็พายเรือไปคนเดียวแล้วให้พีขับคนเดียว
และนายก็ตัวเหลืองขนาดนี้ด้วยพร้อมแล้วสำหรับสายเหลืองสินะ นายพร้อมเตรียมพร้อมมาแล้วใช่ไหม
อ่าตัวเหลือง ตัวเหลืองนะครับ
ไม่เอา
ค่อนข้างมืดแล้วผมว่าน่าจะต้องมีผีมาออกมาแน่
ไปต่อครับไปต่อครับ
เฮ้ย เอาว่าดินแดนใหม่
เจมเคย เล่าหนังผีไหมครับว่าเคยดู Ghost Studio ไหม
เออไม่ฟัง
นี่โกสตูดิโอก็มา
เฮ้ย
ใช่ช่องที่มีแบมกับฟิลป่ะครับ
ใช่ครับเอ่อ Toilet Time by Time
แต่ต้น Toilet Time ครับ จะไปพูดออกอากาศอีกแล้วเขาก็ฟ้องเราเนี่ย
Toilet by Time
โอ้ยตรงนั้นแหละ
แวะซิ่งแวะซิ่งหน่อยแวะซิ่งหน่อยมาแวะซิ่งมาแวะซิ่งหน่อย
ไว้เวนเฮลซิง
มาแวะซิ่งหน่อยแวะซิ่ง
แวะซิ่งไม่ใช่แวนเฮลซิ่งไปกูลงแล้ว
นี่มันไททานิกปะเนี่ยโอ้ยไททานิกว่ะ
เฮ้ย ไททานิกก็มา
โอ้ยผมเจอ
ที่มันแปลงร่างได้หรือเปล่า
มันโซนิก
ผมเจอไอ้นี่วะ
นั่นมันไททันเอ๊ไป
สมบัติ
อ๋อที่นี่ก็คือเรือ
แผนที่สมบัติ
ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้สินะแสดงว่าตรงนี้ต้องมีอะไรที่มัน
ใช่ครับ หมดแล้วหมดแล้วถ้าถ้าเรือเล็กมีมีสองกล่อง
จริงป่ะ
อ่ะใครอยากได้หมวก
ไหน
หมกแหละ
นุ่น
พี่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 โอเคไปพี่
ให้ให้เจมมาดีกว่า
หมวกโนแคปอะ
พี่ไปพี่ไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมต้องให้ฉันด้วยปฏิบัติพลทหาร
เฮ้ยกูเป็นอะไรกูเป็นอะไรกู
เอาไปเดี๋ยวนี้
เมาเปล่า อย่าเมาเปล่า
จำบูทอุ้ยเรากระโดดสูง
รู้เปล่าเราสามารถซิ่งอยู่ในน้ำแข็งได้นะเว้ย
จริงครับ
ว้าว
อ่ะลองพี่ลองนั่งดูพี่ลองนั่งดูลองนั่งดูลองนั่งดูโคตรเร็วอะแล้วลองแล้วลองกดไปหน้าดู
ว้าว
เสียงตัดด้วย
เออเสียงตัดอะ
โอเค
ผมผมว่าผมอยากสร้างบ้านตรงนี้มากๆเลยครับ
กำลังไปกำลังไป
เอาละพลทหารเราจะต้องไป ที่ไหนต่อครับคุณบอยครับ
แล้วเรือเอาไปแล้วก็ไม่ขับเรือหรอกนะ
มาสร้างบ้านแน่นอนครับตอนนี้หาที่ปักหลักบ้านแล้ว
ขึ้นมาเจมส์ ขึ้นมา
จะถึงแล้ว
ดีมาก
เร็ว
เอาไปได้แล้ว ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาที่
ช้าไปแล้ว
เถอะเอ้ยเอ้ยนี่มันซอมบี้ทะเลหรือเปล่า
เออเอ้ย
นี่มันเต่านี่เจมส์แต่
ใช่พี่พายอย่างเนี้ย
ผีพายงั้นเหรอ
จะผีพายเปล่า
ตอนนี้เรา นี่นายทำอะไรเนี่ย
ทำบ้านเนี่ยเห็นกูทำอะไรอะ
แล้วนายใช้ขนแกะทำไมเนี่ยฮะ
นี่นะครับ ใช่ใช่มันเฟี้ยวไงเฟี้ยวมึงนอนได้แล้วเฮ้ย
นอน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  นอนนอนนอนเร็วเร็วนอนนอนนอน เตียงอะวาง
มาสิพี่
อย่างที่ฉันบอกไปในโหมด hardcore เราจะไม่
สลิป
sleep เข้าใจไหม
โอ้โห
เราจะไม่ sleep ทั้งนั้น
ตัวโยนเลยคนนี้ ตัวโยนเลยนะครับ
เราจะบุกอย่างฝ่าฟันและ นี่แน่มาดิ เราจะไม่ sleep เข้าใจไหม
อ้าว
ก่อน
ทุกคน
แม่งไปแล้วก็ถอยอะไรวะน่ะ
เราจะต้องไปด้วยกัน
อะไรอ่ะ
เราจะต้องสู้ไปด้วยกัน
โอเคปล่อยเขาสู้ไปนะครับ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยตัวตัวโกงมาตัวโกงมาซอมบี้เด็กมาเหี้ย
มันก็แค่ซอมบี้อะเจมส์นายก็ทำไม อ้อ
ไม่รู้แล้วซะแล้วมันคือตัวอะไร
เออ
ถอยมาถอยมา
อ้อ อ้อ
ถอยมา
ทำไมมันตีไม่ได้วะ What the fuck
ถอยมาบอกแล้วให้ถอยมานี่
แย่แล้วทุกคน
ที่ซอมบี้เด็กมา
ฉันขึ้นไปข้างบนด้วย ขึ้นไงวะ
ผมยังไม่ได้ทำบันได
ระวังนะ
โอ้ยตกใจหมด
เลยครับ
ระวังนะซอมบี้เด็กมานะ
ไม่เชื่อ
อยากตายไหมไม่ได้คู่นะ
นี่ไม่ใช่คำขู่
เจมส์นายจะขึ้นไปทำไมอะฮะนายนี่ไม่ใช่พลทหารจริงๆเลย
เพื่อพูดอยู่ <laughs>
อะไร
พวกมาแล้วสามตัวเนี่ย
เฮ้ย ถ้าพวกนายลงมอดแบบเรานะพวกนายจะไม่กลัวพวกมอนเลยเว้ยเอาจริงๆ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
โอ้
นั่นแหละครับจบกันไปแล้วนั่นแหละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ้
โอ
โหมด hardcore ของเรา กับเพื่อน
fuck
เพื่อนคิดสายขาจะเป็นลมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มารับชมกันณวันนี้ก็ลาขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับผมวู้ไปแล้ว